ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้เฮาก็จะมาเบิง สวนผักเฮานะครับ ที่เฮาปลูกไว้ตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ช่วงนี้ผักกะ เริ่มงามแล้วนะครับผักที่เฮาปลูกไว้ผักต่างๆหลายๆอย่างที่ อยู่ในสวนของเฮาก็มี ปลูกผสมปนเปกันไว้เนาะครับ ไว้ได้กินในครัวเรือนของเฮาเฮาก็ปลูกไว้กินเพื่อ ลดรายจ่ายในครัวเรือนของเฮาเนาะครับ ตามวิถี ชนบทเฮานะครับแต่ว่าบ้านเฮาก็ ห่างไกลตลาด เฮาก็จำเป็นต้องปลูกผักกินเองเนาะครับ เพื่อลดรายจ่าย ครับส่วนมากบ้านนอกเฮาเราก็ ปลูกผักไว้กินเองเนาะครับ ครับมื้อนี้เฮาก็จะมาใส่ปุ๋ยผักเนาะครับ หลังจากที่เฮาปลูกมาได้
เป็นดอกก็ต้น
อันไหน แตงกวาต้น แตงกวา หลังจากที่เฮาปลูกมาได้ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยพากันมา ใส่ปุ๋ยครับเอา
นี่ใส่เลย
ขี้หมูครับ ขี้หมูใส่ นี่สวนน้อยๆเฮาก็ปลูกหลายอย่างนะครับมีนี่ก็ หอมป้อมครับกำลังงาม อันนี้ก็หอมแบง อันนี้ก็สลัดแก้วนะครับ ปลูกผสมปนเปกันไว้ ตาม วิถีชนบทเฮานะครับปลูกไว้จะกินผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวนะครับ ปลูกแซมกันไปได้หลายอย่างครับ อันนี้ก็ สะระแหน่นะครับ ปลูกไว้ครับ ครับ ผักของเราก็เริ่มงามแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบวบนะครับ ที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็ ด้านข้างนี่ก็ปลูก ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกไว้ล้อมรอบ เพื่อให้มัน จะให้มันเลื่อยขึ้นข้างบนนะครับ ให้มันเลื่อยไปแล้วก็ให้ เราก็จะให้หมากมันย่อยลงกัน ตามข้างนี่แหละครับ มีแตงกวานะครับ นี่กำลังงาม กำลังจะขึ้นข้างแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบักน้ำนะครับ บักน้ำง่วง บักน้ำเขาเอิ้นว่าบักน้ำง่วงสร้างนะครับ อันนี้ก็ แตงกวาเขาก็เริ่มงามแล้วครับ มีผักอีตู ก็ปลูกไว้ผสมปนเปไว้นะครับในสวนน้อยๆของเขา ข้างในนี่ก็เป็น ผักสลัดแก้วครับ ส่วนของน้องเขาก็เป็น พืชประเภทเลื่อยนะครับ เขาก็จะให้มันเลื่อยขึ้นตามข้างนี่แหละครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ครับเขาก็ปลูก ไว้กินตามวิถี ชนบทเขาครับ เพื่อ พึ่งพาตนเองนะครับ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน เป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกกินเอง เพราะว่าทุกอย่างนี่เพราะว่าทุกมื้อนี่ก็ เขาของหยังก็แพงนะครับ นี่ก็เป็นผักหอมป้อมนะครับ ผักหอมแบง ไว้จะใส่ลาบใส่ก้อยผักอีตู สะระแหน่หยังต่างๆ อันใดที่เฮาพอหาปลูกได้ก็ หามาปลูกครับ ผักกะงามครับผักสะระแหน่ นี่แต่ใบ ใหญ่ๆ ละสิลาบเนื้อกินมื้อนี่ ถึงแม้ว่า ผักที่เฮากินทุกมื้อนี่ตามชนบทเนาะครับ สิบ่ได้เลิศหรูอลังการ แต่ว่ามันก็ ปลอดภัย 100% เนาะครับ กินแล้วเฮาก็สบายใจ มีความสุข